สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ คิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ วันนี้นะครับมีของฟรีนะของฟรีนะมาแบ่งปันกันถึง 3 อย่างเลยนะ แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยก็คือธีมนะครับธีมฟรีของ The Last of Us 2 จะต้องรีบโหลดภายในวันนี้เลยนะ เพราะว่าเป็นข้อเสนอวันเดียวนะครับ เป็นการเฉลิมฉลองนะ The Last of Us Day นะครับ ไปโหลดกันเลยนะครับ ตัว PlayStation Store นะครับ หลังจากนั้นนะ ก็ไปที่ Add-ons นะครับ แล้วก็ไปที่ Themes นะ แล้วเราก็จะเจอนี่นะฮะ The Last of Us Part 2 ก็กดเข้าไปนะครับ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เป็นรูปเรืออันเวิ้งว้างเปล่าเปลี่ยวแอะแล้วก็ install เรียบร้อยนะครับ ไม่เท่านั้นนะ ถ้าใครสนใจ The Last of Us นะครับธีมนะยังมีอีกนะครับ ฟรีนะให้เราโหลดได้นะ ไป search นะครับ แล้วก็ search คำว่า The Last of Us ก็ได้นะ The ก็จะออกมาขวามือนะครับ กดเข้าไปก่อนนะ ก็จะเข้าไปที่หน้าเกมนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะครับผม เลื่อนไปเรื่อยๆนะ นี่เลื่อนลงไปอีกนะครับ เนี่ยมีอวตารนะครับ ให้ดาวน์โหลดเยอะแยะเลยนะครับ ฟรีนะ น้องเอลลี่นะ ในรูปแบบต่างๆนะ มีน้องดีน่านะครับ มีเจสซี่ นี่แล้วก็มี Mystery Woman นะครับ หญิงสาวผู้ลึกลับ แล้วก็มีตัวละครอีกหลายตัวของ The Last of Us นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะ ไม่เท่านั้นนะครับ ถ้ากดลงนะ ก็จะมีธีมให้โหลดฟรีนะ อีก 3 ธีมนะครับ ไปโหลดได้เหมือนกันก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด อีกเกมหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากเลยนะ แล้วก็ท่าทางจะสนุกนะครับ ก็คือเกมที่ชื่อว่า Genshin Impact นะครับ ตอนนี้นะ เปิดให้เล่นแล้วนะ เป็น Free to Play นะครับ ไม่ต้องมี PlayStation Plus ก็เล่นได้ เป็น Action RPG นะ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ 4 คนนะครับ แล้วก็เสียงพากย์เนี่ย น่าจะเป็นทีมเดียวกับที่ทำ Persona นะ รู้สึกว่าท่าทางน่าสนุกทีเดียวนะครับ ผมดูกราฟิก แล้วก็ดูgameplay ไปนิดหน่อยเนี่ย นึกถึงเซลดาเลยอะรู้สึกว่าน่าจะเป็นอารมณ์สบายๆนะ วิธีการโหลดนะครับก็คือมาที่ตัว What's Hot นะครับ เลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ จะเจอแบนเนอร์ตัวนี้นะ ก็กดไปทีหนึ่งนะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เขาจะมีทั้งภาษาเกาหลีนะครับ ภาษาจีนนะ ภาษาญี่ปุ่น แล้วมีภาษาอังกฤษด้วยก็สามารถโหลดได้นะครับ ขนาดไฟล์นะครับ 9.8 กิกนะ ก็ไม่ได้ใหญ่มาก อีกเกมหนึ่งนะครับที่เป็น Free to Play เหมือนกันนะ แล้วก็เข้าใจว่าไม่ต้องการ PlayStation Plus ในการเล่นนะครับ ก็คือ Rocket League นะ เข้ามาที่ PlayStation Plus ใช่ไหม ไปที่ Explore นะครับ ก็จะขึ้นมาเลยนะครับ กดเข้าไปทีหนึ่งนะ เสร็จปุ๊บมันจะมี 2 อันให้เลือกนะครับ ให้เลือกที่เขียนว่าฟรีนะ ถ้าเกิดเราเลือกตัวนี้ที่จะต้องจ่ายเงินนะครับ เขาจะบอกว่าจะต้องการใช้ PlayStation Plus ในการเล่นออนไลน์นะ ถ้าเกิดเป็นฟรีนะครับ เราไม่ต้องการ PlayStation Plus นะ เราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ2ถึง8 Network Player ก็กดโหลดตรงนี้นะ ก็ถ้าใครไม่เคยเล่นนะก็เกมนี้เป็นเกมฟุตบอลนะครับแต่ว่าใช้รถยนต์เนี่ยมาต่อสู้แข่งกันนะก็ท่าทางจะเพลิดเพลินดีนะครับ ก็เป็นเกมสนุกๆนะครับเล่นกันได้กับเพื่อนๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับของฟรีนะในช่วงปลายเดือนนะครับผมก็ขอให้มีความสุขในการเล่นเกม PlayStation กันครับถ้าติดตามมนูแบบเจาะลึกนะครับสามารถเข้าไปในเพจมนูนยูทูบเบอร์นะที่นี่ก็จะมีผมแล้วก็ในโกคุมะนะครับช่วยกันอัปเดตคอนเทนต์เป็นประจำนะครับผมสามารถกดติดตามกันได้นะ ถ้าสนับสนุนแมวนูนะครับสามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ20 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้ลุงแมวนะในการทำวิดีโอต่อๆไปนะครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับผมแมวนูนวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ